สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง MR.BoxMaa นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Pillar Chase กับคุณพายุอีกแล้ว เฮ้ย
อยู่ในเกมผี
เฮ้ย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 
โอ้ตายคือสิทธิ์ถามหา
โอเค
แบบวิ่งไปปุ๊บโอ้โหลุงมาปุ๊บลิขสิทธิ์วิ่งเข้ามาแทน
<laughs> เจอ flashbang ผีเกิดไหนอะ
กลัว ความรู้ป่ะอะไรน่ากลัวลุงอังเคิลศาสนา
อะไร
วาติโอคล็อก
อือหือ ไม่ใช่ละ
บอกเลยแทบไม่ได้เล่นน่ะเจอแต่ฟราดี
<laughs> แล้วเราก็วิ่งมาเจอพอดี
เจอลุงแซมปะ
อย่างว่า โอ้โห น้ำเงินเลยหน้าคนนี้ โอเค
เบคอนเติมไฟให้เราหน่อย เรากลัวว่าฝั่งนี้จะมี
<laughs>
เอ่อคนที่กลัวออแบนโซดาอยู่ ลุงที่สวัย
โอ้ยโอ้หือ เลี้ยวไปตอนหน้าต่อตา
ต้องเติม ไปสิ
ก็ว่าทำไมเพื่อนถอย
ก็
วิ่งไปเพื่อน เอ้ย มีคนวิ่ง ผ่านหน้ามา คนหนึ่ง
แซมเต้นกับเขาเปล่าแต่เขาไม่มีเพื่อน
เขามีแล้ว เขามีสายพันธุ์เดียวกับเขาแล้ว
อืม
เพื่อนวิ่งไปทำไม โอเคเรารู้แล้วเรารู้แล้วทำไม
แขวนหน่อยดิ
No
อื
Go away
มประตูอังเคิลศาสนาโดโดเลยอ่ะ
อืม Get away from me
จะ
Stupid มาก เสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย เหลือยี่สิบห้าวิ
คือขนาดเลย
ไม่เหลือยี่สิบห้าวิ
ว้าว
ฆ่าไปคนเดียวเหลือยี่สิบห้าวิ <laughs> อุ้ย อือหือ
ไอคนนั้นต้องน่าสงสารมากแน่นอน
ว้าว รับนี่ไปแฟลชแบง
โดนปะเนี่ย
โดน แต่ว่าอ้าโน เหลืออีกห้าวิเอง ลืมไปว่ามันตีแรงนี่หว่า ไม่น่า
นายเนี่ยไม่ตลกเลยสักนิดนะ
ไหนขนาดเล่นเอ่อ
อะไรอ่ะ โอเค โอ้นะ โอ้โห แคมปัส โอ้ อร่อย
อีโอ้
พายุ
อะไร
ลิขสิทธิ์
ใจเย็น แล้วว่าพอเราตายกันตอนนั้นเนี่ย
อืม <coughs> อ๋อ ติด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  อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ
เฮ้ยดู
พอดีมันเขาเรียกอะไร โทรศัพท์กาก โทรศัพท์ ผมมันกากมากเลย
No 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 no
อุ้ยอือหือ
no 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 เอ้ย
หืมอะไรนะ
ไม่เป็นไร duck off duck off no
เรียบร้อยปิดประตู and go inside
เพื่อน your end is my freedom นะอ๋อ
ไม่อยากเจออิงเฟลด่านนี้เลยอะอิงเฟลด่านนี้เป็นอะไรที่เกลียดมาก
สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
โอ้โห
คนน้ำหมึกอยู่ด้านล่าง
ใช่เหรอรู้ เต็มหน้าเลย โอ้โหเพื่อน โอ้โห ดักอยู่หน้าห้องแน่เลยดูทรง ไม่ก็วางน้ำหมึกไว้
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
อ๋อโอเค
ลงไปตีเพื่อนชั้นล่าง
โอเค งั้นเรารีบขึ้น
ตรงศพเราด้วย
งั้นเรารีบขึ้น งั้นเรารีบขึ้น
ล่างสุดอะ
โอเค
พ่นน้ำหมึกไว้ตรงศพเรา
ศพพายุยังไม่ยุยเลยอยู่ไหน
มันกลับเข้าไปในห้องที่มันเกิดมาหาไอตัวจากคุกกี้รัน
อือฮะ อ๋อ ไอตัวนั้น ขอร้องเถอะ อย่าโดนลิขสิทธิ์เลย
อย่าไปขัด รูปในคลิปแล้วกัน
ขอร้องละ อย่าโดนเลย อย่าโดนลิขสิทธิ์เลย
ไอตัวคุกกี้รันไม่ไม่โดนหรอกควานเพราะหลายบ้านหลายช่องเขาก็เขียนกันไปหมดแล้วแหละทำคลิปกันไปหมดแล้วแหละ
อืม
ควานมันพ่นมันพ่นหมึกไว้บนชั้นสอง
อือหือ ดีนะยังไม่เดินไปเราเห็นรอย แล้วเราจะเดินลงไปยังไงอะ
ไอคลิปกระโดดเข้าไปดูประตู
เราจะเดินลงไปยังไงอะ
ควานมันกำลังขึ้นไปชั้นบน
โอเคเราวิ่งถอยละ ไม่เอาดีกว่า
มันวางหมึกดัก
ดักไหน
ระเบิดหมึกดักทางเดินชั้นบนแล้วมันก็ฆ่า anime girl สุดสวยไป
โอเค
มันเดินเข้าไปในห้องมีคนปิดประตูเบคอนโดน
โดนหมึก
มันโดนเล่น
โดนหมึก โดนน้ำหมึก
ช่างมันมันต่อยเบคอนอยู่โอเคเบคอนตายแล้วกัน
โอเค โอเค น้ำหมึกหายละ
มันจะ warp ลงไปแน่เลยมันวะมัน warp มัน warp
มันมี skill หาคนปะเนี่ย
warp มันมาตรงที่เราอยู่
โอเคเราเราอยู่ในตู้ ไม่เป็นไรเราอยู่ในตู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่ในตู้
มันเข้ามาฆ่าเพื่อนในห้องเกิด
โอเคแล้วว่าเราอยู่ในตู้น่าจะไม่เป็นไรละเอ้ยน่าน่าจะเอ่อมีเอ่อเอ่อเอ่อเหลือสองคนก็บ้าแล้วพายุเหลือเราคนเดียว
เหลือสองคน ใช่ไงตอนแรกเห็นไอ้หน้าม่วงอีกคนนึง
เอ๋อะดิอะแต่หน้าวิสนี่มาใช่ไหม ใช่แหละ
ใช่วิสเปอร์
โอ้โหวิสไหมล่ะ โอ้วิสเลย
วิสน้ำเงินเลยอ่ะ
โอ้โหวิสมาก เหมือน สองพันสิบเอ็ด เอ็กซ์ เลย น่าจะสองพันสิบเอ็ด เอ็กซ์ อุ้ย
มันสิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
มันมีสิบเอ็ดด้วย
เอ็ดเหรอ
มันมีสิบเอ็ดด้วย
เอ๊ะ
ไปดีไปเยอะ
มีสิบหกไหม
ยังเขาไม่ได้สร้าง
โอ้นึกว่าจะมีชินก็อดซิลล่าสักหน่อย
อะไร อะไร โอ้ โอ้ สะดุ้ง อะไรเยอะไปเลย
หน้ากูน่ากลัวกว่า เอ พี ซี เอ็กซ์ อีกอะ
<laughs> จริง
ดูหน้ามันก็รู้แล้วว่าน่ากลัวกว่า
ใช่ แล้ววิ่งมาแล้วตกใจเลย
ควันได้ฉายาด่านแมปแมปนี้ละ
ด่านอลเวง
คณิตคิดไว
อืม ชัดเจน
ไอ้หน้าน้ำเงินโดนเล่นแล้วควันไอ้หน้าน้ำเงินโดนเล่นแล้ว
หน้าน้ำเงินอยู่ไหนกัน
มันอยู่ตรงไอ้เบลดี้ที่มันอยู่ในทางตันอะ
ฮะ โอ้ วิ่งมาเจอมัน
ไอ้เบลดี้น้ำเงินอะ
ใช่ไหมอ๋อโอเคไม่ใช่ จะรู้ไหมว่าตรงไหนบอดี้น้ำเงินอะ
เว้ยตรงนี้มันอยู่
อ๋อ แล้วแล้วอยู่กับเพื่อนที่อยู่กับเราเชื่อว่าสีม่วงๆอะแล้วแล้วอยู่ดีเขาก็ตาย
แล้ว พี ซี เอ็กซ์ มันอยู่กับเรา
โอเคแสดงว่าเขาน่าจะกด respawn
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงเต้นก่อน
แป๊บหนึ่งไหมล่ะ
ดีนะเต้นได้
เบอร์
I'm God and you are nothing nah I have something
เจอหน้าน้ำเงิน เจอหน้า น้ำเงิน
I have head
โอ้โห
ควานเพื่อนควานกำลังจะโดนคว้าหัวใจนี่ไม่ใช่
ช่างมันปล่อยมัน <laughs> ไม่ใช่เราแล้วกัน
ชัวร์
ไม่ใช่เราแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่าใครอ่ะ อืมชัดเจน
<laughs>
หูเต๋า
อืม โดนอีกแล้ว โอ้ อาจจะมีน้ำมูกนิดนึงนะครับ
Roblox มันจะกลายมี Roblox มันจะมีแต่คอสเพลเยอร์แล้วตอนเนี้ย
ใช่ โอ้ย มีน้ำมูกอ่ะ โอ้ แล้ว question อีกที่หนึ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ฟังเชื่ออะไรปะเพื่อนเหมือนเราไม่มี
อ๋อเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องพูดเลย
ควันกำลัง
พี ซี เอ็กซ์ ไม่ต้องพูดเลย ฉันทำภารกิจเสร็จแล้ว
มันเข้าห้องจุดเกิดมันมันเป็นล่าไอ้เพื่อนใส่หมวกเอ่อหมวกอะไรสักอย่าง
ได้ยินเสียงแล้ว ผมซ่อนตรงนี้ นี่เฮเนี่ยที่ซ่อนใหม่ ผมจะซ่อนตรงนี้ ก็บ้าแล้ว
ไปใช่แล้วป่ะพี่เซกมันจะเดี๋ยวมันจะเข้าไป
เอิ่ม
อ๋อมันเป็นไล่เอ่อโซนิกเวอร์ชันไม่มีผม
เห็นภาพเลย
อย่างนั้นไม่ใช่โซนิกเวอร์ชันไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
อุ้ย โอ้โห สะดุ้ง ตามมาจากไหนครับเนี่ย ไปเร็วหูเตา
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันเป็นเทพแห่งความตายไม่ใช่เหรอ
ช่างมัน <laughs> โอ้โห โซนิกโคตรซิมเลย
อีกห้าวิ
โซนิกซิม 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 ซิม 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 อยากให้เลือกเราจังเลย เพราะเราอยากจะฟาร์มตัง เราอยากจะฟาร์มตัง
อืมคนเบียวก็ซิล่า
<laughs> และชื่อก็กาซิล่าด้วย ว้าว
ว้าว
ลิขสิทธิ์เลย ว้าว ลิขสิทธิ์ว้าว
ผมผมชอบเอ่อก็ซิล่าเนี่ย
ว้าวลิขสิทธิ์
เป็นเพื่อนนะ
ว้าว ลิขสิทธิ์
อืมด่านนี้
โอ้โห เกิดอะไรตรงใกล้ผีครับเนี่ย รีบวิ่งออกเลย
แล้วมันก็ยังมีเสียงเพลงก็ซิล่ายุคแปดศูนย์มาวิ่งมาถึงกันเลยใช่ไหม
เราจะบีบคอเยอะ
เพื่อนไอ้ใจพี่จะหาเราอย่าเพิ่งกินเราถึงเราจะ
เออ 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 เออ
ตอนได้ยินเมื่อกี้ใช่ไหม
อะไร
ไปกินเบคอนก่อนเบคอนอร่อย
เนี่ย
ไม่อย่าอย่าหยิบ glow stick อย่า no no
โอเค วิ่งสวนไป ไม่นะ โดนพิษ ลืมไปเลยว่ามันจะวาง
เรียบร้อย จี จี easy
ฮะ ไม่นะเราโดนพิษ
เอาเพื่อนตายแทน
นั่นมันเพื่อนที่เราล่อไปอะหานี่หว่า
แต่ก็อย่าเดินเยอะแล้วกันเพราะถ้าเดินเยอะจากเอ่อจากสุขภาพแข็งแรงเราก็จะกลายเป็นติดโควิดตามสั่ง
โอเค โอ้โห กระโดด โอ้ เต็มหน้า โดนพิษอีกแล้ว วิ่ง โบรลัน โบร
เฮ้ยแล้วมันก็กลายเป็นใส่สูตร
ล่อมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาเถอะอยากทำเอาที
ไม่ทันละ ใจเย็น ฮะ ใจเย็น
จะไอตายแล้ว
เฮ้ย อ้าว
เย้ทำ
โม แต่เราซื้อได้แล้วนะจริง แต่เราจะซื้อไอ้นี่ โอ้โห สกินไดโนเสาร์ชัดๆ
อืมกินเหม็นมาก
อืม นี่มันกลิ่นอะไรครับเนี่ย กลิ่นเหมือนเนื้อเน่าเลย
ปากกินปากและแก๊ส
<laughs>
ผายลม
เกิดมาก็อยู่ใกล้ผีเลย
<laughs>
โอ้โห เพลงขึ้นด้วย
อย่าหยิบ glow stick no
ด่านนี้เราจะไม่หยิบ glow stick กันนะครับ
นี่ตัวอะไรอยู่นะ
อะไรอ่ะ โอเค
นี่เราติคันเอง
วิ่งมาเจอพอดี
แล้วไปใช่แล้วว่านี่เราติคันมาอยู่ด้านหลังเราตอนแรก
ไม่ มันไม่ได้ตามมาแล้ว
ทำไมตัวเชฟตีไม่ขึ้น
เพราะมันอยู่กับพายุไง
เราไม่เห็นตัวมันเลยนะ
หายตัวได้ โอ้ย โอ้ หายตัวไหมล่ะ โอ้ โอ้ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ โอ้ โทรศัพท์กาก โอเคเขาอยู่ในห้องน้ำ โอเค เราอยู่ในห้องน้ำแล้วรอด โอเค
ผมได้กลิ่นอะไรแปลกๆอันไม่พึงประสงค์ออกมาจากห้องน้ำ
เฮ้ย เราอยู่ในห้องน้ำแล้วเรารอด นี่เราตีคัดไม่ไล่ด้วย แต่มันกัดเราไปแล้ว
ก็นี่เราที่ครับมันหามันไม่มี skill หาคนอ่ะ
เราเพิ่งวิ่งสวนกับมันแล้วเราก็โดนมันกัดไปแล้วเราก็อยู่ในห้องน้ำแต่มันไม่ไล่เรา
เชื่อในความปวดขี้อะไรเข้าไปก่อน
คือมันอาจจะแบบ เออ แบบเป็นผู้ดีไง เออแบบเอ้ยคนนี้ปวดท้อง อ่า ให้เข้าก่อนแล้วค่อยฆ่านั่นน่ะ อะไรเงี้ย
รอกดชักโครกด้วยค่อยฆ่าไม่งั้นมันจะทุเรศเกิน
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย คลิปผมเน่าแล้ว
เน่าแล้วแบบ
อืม
แนะนำแปะหน้าปกเลยโถส้วม
อืม ใจเย็นนะครับ
เอามาดู
โอ้ยมันฆ่า
เอาเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ มันฆ่าคนเพิ่ม อ่า เวลา แต่เราจะหยุดเวลา
เพิ่มเวลา
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่หยุดเวลาผู้ผิด
เอาวะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไร
ฮะ เราจะลดเวลาที่ในการทำ
วิ่งไหน
ฮะ โอ้โห
อีเลียสอีเลียสนายทำอะไรลงไปอีเลียส
นายทำอะไรลงไป
ไม่ใช่อีเลียส
นายทำอะไรลงไปเพื่อน ฉันลดเวลาให้แล้วเพื่อน เบคอน
เนอะ
No
อย่าอ๋อ
เพื่อนบอก I wish I had a friend had หรือว่า hat เอาดีๆเพื่อน เขียนผิดชีวิตเปลี่ยนนะ สวัสดีครับพี่ชายนายเจล
เออ
วิ่งมาเจอพอดี สวัสดีครับคุณน้ำเงิน คุณน้ำเงิน คุณน้ำเงินไปไหน คุณน้ำเงิน
ไอโซนิกไม่มีคนป่ะ
ใช่ เฮ้ย ไม่โดน
เจ้ามันเปิดประตูแล้วมันยังไม่ได้แง้ม
ฮะ โอ้ไม่โดนอีกอะ
โวกันก็ accept by Avenger
โอเค โอเค โอ้ยกดผิดเผื่อไว้กดโพสอีกอะ ฉันเจอแกแล้วหรือเปล่า โอ้โห แหลกขั้นสุดยอด
อีเลียสนายอย่าทำเราตายอีกนะนายนายเลือดต่ำกว่าตัวละครทุกตัวใน Forsaken อีกนะ
แกอยู่ไหนนะ ปิดเสียง อุ้ย เจออีกแล้ว แน่แน่ทางตันพอดี อ้าวไม่โดน โอ้โห แย่จัง
แบบแบบ
อืม
แป๊บนึงนะ
โอเค อืม อ้าววิ่งไปเจอพอดี เรียบร้อย มา ฮั่นแน่
ก็คว้าไปเลยนะแป๊บนึง
โอเค อ้าววิ่งมาเจอพายุดี ขอฆ่ากันแล้วกันนะ
เอาเอาไปเลย
เออ ตอนแรกว่าจะไม่ฆ่าแต่พายุบอกไอ้นี่เลยก็โอเค เฮ้ยไปตรงนู้นดีกว่าใกล้กว่า ห้องนี้หรือเปล่า ใช่ มิสเตอร์วีเชื่อพวกนี้เป็นคนดี คิดว่านะ อะไรนั่นอะ นี่คืออะไร อ๋อศพ อ้าอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนกัน เออ นี่พวกคุณอยู่ไหนครับเนี่ย อ้าวสวัสดี เออ
อยู่ในเครื่องเกมเวอร์ชัวเพื่อน
ฮะ อืม โอ้ ไม่ได้ใช้เลย skill นะ โอ้ เมื่อกี้เราไม่ได้กระโดดทับใครตายใช่ไหม โอ้โห ไม่โดนเลยเฉย เฮ้อ โอเค ไป Let's go อยู่ไหน เออ เรียบร้อย ดีนะเลือกที่จะฆ่าแบบนี้ เฮ้ยสวัสดีครับ อืม ไม่โดน อืม โอ้ติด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 มันหนีไปได้แล้ว นั่นไงอยู่นู่น
หรืออีเลียนรอดนะ
ไม่รู้ แต่อาจจะไม่รอด เฮ้อเฮ้ย มันทำมันมันทำยังไงให้มันไม่กระโดดแล้วมันไม่สตันมันอะขี้โกง
หยุดอาจจะระยะไกล
มันอยู่ใกล้มากเลยนะ
ไฟของรู้ไม่ทันละ
โอ้ มันอยู่ใกล้มากเลยอะทำไมมันไม่ไอ้นี่อะโอ้โห
แปะแปะแปะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
โอเคของจบปิดคลิปเพียงเท่านี้
เอออันนี้อีเลียสเหรอ
เออใช่
บร
อีเลียนมันต้องสิบแปดเลยนะควัน
เออ
แล้วแค่สิบสี่
อือ
พอเกมพอไม่มีชั้นบนแล้วเล่นยากเลย
จริง ไม่มีชั้นบนแล้วรู้สึกมันยากแปลกๆ เหมือนมันแบบมันวิ่งจุกไม่ได้อะ
เชื่อดิมันทุกคนจะเดาทางอิงเฟลออกวางไว้ตรงเอ่อเอ่อเขาเรียกนะภารกิจ objective
ตรงกลาง ใช่ เอ้ยวิ่งมาทำไมเพื่อน โอ้ ตกใจหมด เอ๊ะ โอเค
ผมโดนปุ่มแดงสามรอบผมโดนเกมเกรียน
<laughs>
ไม่ไงว่าแล้วไม่ว่าตก objective จริงเลย
เออได้ยินเสียงเหมือนคนวางหมึก
ว่าไอเฮียเคเจอ่ะ
หืมโอ้โห เสียงคนตาย ด้านหน้าเลย ทำภารกิจกันแล้วกัน
เห็นหน้าด้านทำภารกิจได้อยู่
ใช่ <laughs> แล้วเราทำเสร็จด้วย ผีไม่ฆ่าด้วย
ไม่ทันละควันมันมาหาเราแทนละ
เรียบร้อย
สวัสดีครูเต๋า
เมื่อกี้เราเพิ่งวิ่งผุส่วน เอ้ย ทุย วิ่งสวนมาเอง โอเค ไม่น่ารอดละ เอ้ย เสียงตายใกล้ๆวิ่งกลับดีกว่า ทำไมคนตายมันไก่ตายใกล้ๆมันเนี่ย โดนน้ำหมึกอีกละ แย่จริง ฉันโดนน้ำหมึก แล้วมันก็วิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว ทำยังไงดี วิ่งดิ รออะไรอะ
โอ้นี่
ฮะ
ไม่เป็น
อ๋อ ฮิวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตาย
ยังวิ่งเลย สี่คูณร้อยพร้อม
สี่คูณสองร้อยแล้วกัน โดนน้ำหมึกอีกแล้ว
โดนน้ำไปเลย
โดนน้ำหมึกอีกแล้ว ว้าว
โดน
ใช่เราได้ยินเสียงแล้วล่ะ เนี่ยลืมทำ quest
เฮ้ยกำลังจะหนีเจอได้แล้วกำลังจะหนีเจอได้แล้วได้เสียงอะไรบูม
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โห วิ่งสวนมา ตกใจเลย เหลือกดปุ่มแต่ไม่รู้ว่าปุ่มอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่แถวตรงกลางหมดเลยมั้งเนี่ย ดูทรง โอ้ย น้ำหมึกอีกแล้ว น้ำหมึกอีกแล้ว ไอเบื่อน้ำหมึกแล้ว อุ้ย เฮ้ย
อยู่ในเกม
โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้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 ว้าวว้าวว้าว
โอ้
โอ้ยน้ำหมึกอีกแล้ว โอ้โห ปิดแจ้งเตือนเลย ขึ้นอะไรนักหนา บอกจะทำคลิป เหลือกดตรงไหนอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำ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 หมึกแถวนี้ เออ เฮ้ย กด โอ้ก็สำหรับนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บายบาย
アリーベデルチ。